นิทานชาดกเรื่อง พระราชากับพญากวาง ในนิทานชาดกฝ่ายพระพุทธศาสนามีเรื่องเกี่ยวกับอุทยานมฤคทายวันแห่งสารนาถปรากฏอยู่ในนิโคธมิกชาดกเรื่องหนึ่งเล่าความเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าและพระเทวทัตเสวยชาติเป็นพญากวาง ในอดีตสมัยก่อนพุทธกาลเรื่องนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษ สมัยพุทธกาลมฤคทายวันแห่งนี้มีผู้เรียกกันว่าอิสิปตนะเนื่องด้วยบริเวณสถานที่นี้เป็นที่บำเพ็ญพรตของนักบวชชฎิลดาบสทั้งหลาย และในสมัยหลังพราหมณ์ผู้เป็นศิษย์ทั้งห้าของพระตถาคตที่เรียกว่าเบญจวัคคีย์เกิดเบื่อหน่ายต่อการเจริญสมณธรรมของพระพุทธองค์ผู้เป็นอาจารย์ ก็พากันหนีมาบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ป่าแห่งนี้เพียงลำพังอิสิปตนะมฤคทายวันหรืออุทยานมฤคทายวันตั้งอยู่ทางทิศเหนือของกรุงพาราณสี ซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางแห่งศาสนาฮินดูปัจจุบันนี้ถูกกำหนดให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญแห่งที่สองของสังเวชนียสถานทั้งห้าของพระพุทธเจ้าคือเป็นสถานที่แสดงปฐมเทศนา โดยประทานให้เป็นครั้งแรกแก่เบญจวัคคีย์พราหมณ์ทั้งห้าที่นี้พระพุทธองค์มาในตอนแรกและนับได้ว่าสถานที่นี้เป็นแหล่งกำเนิดพุทธศาสนาขึ้นนับแต่กาลบัดนั้นมา ความในชาดกเรื่องนี้มีว่าสมัยหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าและพระเทวทัตเสวยชาติเป็นพญากวาง เรียกการเสวยชาติในครั้งกระโน้นของพระพุทธเจ้าว่าพญากวางโพธิสัตว์ คุมกวางฝูงหนึ่งเป็นบริวาร500ตัวและพญากวางเทวทัตก็คุมกวางอีกฝูงหนึ่งเป็นบริวาร500ตัว ต่างคุมฝูงของตนไว้แต่ละฝูงออกหากินในป่าอิสิปตนะมฤคทายวันแห่งนี้เป็นประจำกาลครั้งนั้นพระราชาผู้ครองแคว้นพาราณสีอยู่ห่างจากป่ามฤคทายวันไม่ไกลนัก มีพระทัยฝักใฝ่ในการเสด็จดำเนินออกล่าสัตว์ในป่านี้เป็นประจำวันผลาญชีวิตของกวางบริวารพญากวางทั้งสองแต่ละวันเป็นจำนวนคราวละมากๆจนกระทั่งวันหนึ่งมหาราชแห่งแคว้นพาราณสีเสด็จออกล่าสัตว์เช่นเคยทรงพบพญากวางโพธิสัตว์คุมฝูงบริวารอยู่กลางป่า และพญากวางโพธิสัตว์ก็เข้ามาหาทูลว่า ข้าแต่พระราชาผู้ยิ่งใหญ่การที่พระองค์ใช้วิธีเสด็จล่าพวกข้าพระพุทธเจ้าทุกวันนี้เรียกได้ว่าเป็นการประหารชีวิตโม พวกข้าพเจ้าต้องตกเป็นเหยื่อธนูของพระองค์วันละนับจำนวนไม่ถ้วนถ้าพระองค์ปฏิบัติเช่นนี้เพียงไม่กี่เพลาพวกข้าพเจ้าก็ต้องสูญพันธุ์ไปจากป่านี้และไม่เหลือเหยื่อให้พระองค์จะได้ล่าอย่างสนุกสนานอีกต่อไปในวันข้างหน้าแน่ อีกประการหนึ่งเหยื่อที่พระองค์ได้ไปแต่ละตัวก็เป็นเหยื่อที่ผอมโซ หาล่ำหามันไม่ได้เพราะต้องคอยหวาดระแวงหลบซ่อนไม่กล้าออกหากินโดยลำพัง และไม่มีแก่จิตแก่ใจที่จะออกหากินกวางกลุ่มที่พระองค์ใช้วิธีไล่ต้อนมารวมกลุ่มเพื่อประหารทีเดียวคราวละมากๆนี้จึงมีแต่กวางผอมเพราะอดโซ ไม่มีเนื้อและมันเป็นอาหารที่ทำให้เกิดรสชาติได้ ทางที่ดีแล้วข้าพเจ้าทูลขอพระองค์เพื่อให้พระองค์ได้รับผลอันดีอันควรข้าพเจ้าขออ้อนวอนเพื่อโปรดให้ชีวิตของเราได้อยู่ยืนยาวอีกต่อไปด้วย ขอพระองค์จงโปรดงดการสังหารหมู่เสียถ้าจะประหารจงประหารกวางเพียงวันละตัวปล่อยพวกบริวารของข้าพเจ้าได้ออกหากินกันโดยสะดวกและได้อาหารกินกันอิ่มหมีพีมันเสียก่อน เพราะการประหารวันละตัวนั้นจะช่วยชีวิตของกวางอื่นๆที่ยังไม่ถึงฆาตได้มีอายุยืนนานต่อไป พวกข้าพเจ้าจะคิดเสียว่าวันใดที่กวางใดถึงฆาตก็ให้เป็นเรื่องของชะตากรรมกวางตัวนั้นเมื่อพวกข้าพเจ้าคิดเสียได้เช่นนี้แล้วก็คงจะลดความหวาดระแวงหวาดกลัวลง และกล้าที่จะออกหากินเป็นปกติได้เช่นเคย หากกวางตัวใดเมื่อถึงวันกำหนดฆาตข้าพเจ้าก็ให้คำมั่นว่าจะให้กวางตัวนั้นออกไปยืนรอตรงจุดที่พระองค์ทรงใคร่จะประหารเป็นประจำทุกวัน โดยในนี้พระองค์ก็จะได้กวางที่สมบูรณ์มีเนื้อล่ำและมันเป็นอาหารทั้งพระองค์ก็จะได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์ผู้เมตตาปราณี ไว้ชีวิตพวกข้าพเจ้าไม่สูญพันธุ์ไปจากป่านี้ด้วย ด้วยปรีชาญาณของพญากวางโพธิสัตว์ดังที่กราบทูลพระราชาแห่งแคว้นพาราณสีแล้ว พระราชาก็ทรงเห็นคล้อยตามและตกลงที่จะทรงปฏิบัติตามคำที่พญากวางโพธิสัตว์ทูลขอ จึงรับสั่งให้ไพร่พลชักขบวนล่าสัตว์กลับพระราชวัง สืบจากวันนั้นในวันรุ่งขึ้นและวันต่อๆมาพระองค์ก็เสด็จออกล่าสัตว์เช่นเคยคราวนี้ทรงยิงกวางด้วยธนูเพียงวันละตัว ตามเงื่อนไขของพญากวางโพธิสัตว์แนะนำและได้กวางที่สมบูรณ์ล่ำและเป็นมันเป็นอาหารสมตามที่พญากวางโพธิสัตว์ทูลบอกทุกตัวการที่เป็นดังนี้ก็โดยที่พญากวางโพธิสัตว์กับพญากวางเทวทัต ต้องผลัดเปลี่ยนให้กวางบริวารในฝูงของตนออกไปเป็นเหยื่อแก่พระราชาวันละตัววันละตัวเป็นประจำวันใดที่พระราชาไม่เสด็จออก ก็ให้กวางที่ถึงฆาตนั้นไปยืนรอรับความตายที่เขียงประหารหน้าประตูเมือง เพื่อให้เนื้อของตนเป็นอาหารถวายพระราชาตามข้อตกลง จวบจนกระทั่งวันหนึ่งถึงวาระที่นางกวางตัวหนึ่งในฝูงกวางของพญากวางเทวทัตจะถึงฆาต นางกวางตัวนั้นกำลังท้องแก่ใกล้จะครบกำหนดคลอดเต็มทนนางสงสารลูกในท้องที่จะต้องถูกสังหารไปด้วยพร้อมกับนาง จึงได้อ้อนวอนต่อพญากวางเทวทัตผู้เป็นนายฝูงขอผัดให้นางได้คลอดลูกเสียก่อนและวาระที่ถึงเวรชีวิตของนางในวันพรุ่งนี้นั้น ก็ขอปล่อยกวางอื่นไปแทนเมื่อนางคลอดลูกและลูกเติบโตพอสมควรแล้วนางก็พร้อมจะก้มหน้าไปรับกรรมนั้น แต่คำอ้อนวอนขอผัดผ่อนเวลาของนางกวางท้องแก่ไม่เป็นผล ถึงนางจะพยายามขอร้องอ้อนวอนอย่างไรพญากวางเทวทัตก็ไม่ยินยอมซ้ำข่มขู่บังคับให้นางออกไปรับความตาย เมื่อถึงเวรปฏิบัติในวันรุ่งขึ้นอีกด้วย และถึงนางจะอ้อนวอนกวางในฝูงเดียวกันให้ออกไปตายแทนนางก็ไม่มีกวางตัวไหนจะกล้ารับแทนนาง เมื่อหมดทางที่จะประวิงเวลารอการคลอดลูกของนางจากพญากวางจ่าฝูงและบริวารด้วยกันไม่เป็นผลสำเร็จแล้วนางกวางท้องแก่มองไม่เห็นผู้ใดที่จะเป็นที่พึ่งได้จึงตัดสินใจไปหาพญากวางโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นนายคนละฝูงกับนางเล่าความตามที่เป็นมาให้กับพญากวางโพธิสัตว์ทราบ และขอร้องให้พญากวางโพธิสัตว์ช่วยทูลขอผัดผ่อนต่อพระราชากรุงพาราณสีให้ไว้ชีวิตแก่นางด้วย พญากวางโพธิสัตว์เกิดความปริเวทนานางกวางเป็นอย่างยิ่งทั้งซาบซึ้งในน้ำใจของนางกวางที่มีต่อลูกในท้อง จึงตอบแก่นางว่าเราเห็นใจในความรักของแม่ที่มีต่อลูกขึ้นชื่อว่าความอาลัยรักของแม่นั้นยากจะหาความรักอันใดมาเปรียบได้ เราจะช่วยนางตามที่ขอทุกประการขอนางจงกลับไปบำรุงรักษาลูกในครรภ์ของนางให้เป็นปกติสุขเถิด ครั้นถึงวันรุ่งขึ้นพญากวางโพธิสัตว์ก็ตัดสินใจเข้าไปยืนรอรับความตายอยู่ที่เขียงประหารหน้าประตูเมืองแทนนางกวาง เช้าวันนั้นชาวเมืองพาราณสีก็ต่างพากันมาห้อมล้อมดูเหตุการณ์ต่างจดจำกันไปต่างๆนานาบ้างก็ว่านี่เป็นพญากวางนายฝูงเหตุไฉนจึงต้องมาถูกประหารเสียในวันนี้ บ้างก็ว่าลักษณะของกวางเช่นนี้ไม่ควรที่จะถูกประหารด้วยเป็นกวางที่มีลักษณะสวยงามเหมาะสำหรับเลี้ยงไว้เป็นสีสง่าแก่บ้านเมือง บ้างก็ว่าพญากวางตัวนี้เป็นกวางใจดีมีคุณธรรมเคยทูลขอร้องพระราชาให้งดการประหารหมู่มาแล้ว เหตุไฉนจึงต้องเป็นผู้มารับกรรมในวันนี้รวมความว่าเกือบทุกคนไม่อยากเห็นพญากวางตัวนี้ต้องมาถูกประหาร ครั้นเมื่อความโจษจันนี้ทราบไปถึงพระเจ้ากรุงพาราณสีก็ทรงอยากรู้ข้อเท็จจริงจึงเสด็จออกไปทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง เห็นพญากวางโพธิสัตว์มายืนรอบริเวณเขียงประหารเพื่อรอรับการประหารอยู่เช่นนั้นก็ประหลาดพระทัยทรงดำเนินเข้าไปใกล้พญากวางและตรัสถามว่า เจ้าเป็นหัวหน้าฝูงเมื่อต้องมาให้ประหารชีวิตเสียเช่นนี้ใครเล่าจะเป็นผู้ควบคุมดูแลบริวารแทนเจ้า อันหนึ่งเล่าตัวเจ้ายังต้องมีเวรมารับการประหารเหมือนกวางอื่นๆด้วยหรือ พญากวางโพธิสัตว์ก็ทูลตอบพระราชาถึงเรื่องนางกวางท้องแก่จนถึงวาระที่ตนต้องยอมไม้ประหารแทน เพราะเห็นใจในความรักของมารดาที่มีต่อบุตรโดยหวังจะให้นางกวางที่มีโอกาสคลอดลูกจนเติบโตแข็งแรงเสียก่อน ด้วยว่าถึงอย่างไรวันหนึ่งตัวก็จะต้องตายเช่นเดียวกัน เมื่อทรงสดับความพญากวางโพธิสัตว์กราบทูลดังนี้แล้วพระราชาแห่งแคว้นพาราณสีก็ฉุกพระทัยคิด หวนสำนึกถึงชีวิตและความรักของแม่ที่มีต่อลูกซึ่งไม่ต่างอะไรกับชีวิตของมนุษย์การกระทำของพระองค์ที่ผ่านมาแล้วนี้ ไม่รู้ว่าพระองค์ได้พรากชีวิตของแม่กับลูกมาแล้วกี่มากน้อยชีวิต ช่างน่าอเนจอนาถใจนัก เมื่อทรงดำริได้เช่นนี้แล้วจึงตรัสแก่พญากวางว่า เราเองมีร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจยังเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ส่วนตัวเจ้าสิแม้ตัวเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่จิตใจเจ้ากลับเป็นมนุษย์ ประเสริฐยิ่งกว่ามนุษย์เช่นเราเสียอีกเรารู้สึกอับอายใจยิ่งนักนับแต่นี้ไปเราจะเลิกการประหารชีวิตพวกเจ้า เราขอยกชีวิตทั้งหลายแก่พวกเจ้า และอนุญาตให้พวกเจ้าหากินอยู่ในป่านั้นอย่างเป็นอิสระ เราจะไม่ยอมให้ผู้ใดทำลายล้างชีวิตทุกๆชีวิตของพวกเจ้าได้เป็นอันขาด เจ้าจงกลับไปอยู่กับพวกเจ้าให้เป็นสุขเถิดเราจะไม่เบียดเบียนชีวิตพวกเจ้าอีกต่อไป นิโครธมิคชาดกซึ่งเล่าเป็นนิทานชาดกมานี้ยังคงเป็นนิยายที่เล่าสืบกันมาจนทุกวันนี้ และเป็นข้อปฏิบัติที่พระราชาแห่งกรุงพาราณสีทุกๆพระองค์ได้ทรงถือเป็นทางเจริญพระเมตตาธรรมมาโดยลำดับ